มีคนอยากจะบอกคุณว่า โคตรรักเอ็งเลยว่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เดี๋ยวเราจะดูให้คุณมีไพ่สองสำรับนะคะ ที่จะดูให้ ขอดูหน่อยว่าคนที่เขาจะเข้ามาบอกคุณว่าโคตรรักเอ็งเลยว่ะ ตรงเนี้ยเขาคือใครเนาะดูพลังงานของเขาหน่อยว่าเขาเป็นคนลักษณะไหนขอไพ่หนึ่งใบค่ะ ขอดูของคุณหนึ่งใบบุคลิกลักษณะของคุณ คุณเป็นยังไงนะ ไพ่ประจำตัวคุณเนี่ย ขอไพ่หนึ่งใบThe Devil The Devil เนี่ยขอไพ่ขยายหนึ่งใบ ขอไพ่ขยายให้คุณหนึ่งใบหน่อยเนาะ The Devil นี่ขยายหนึ่งใบ ตัวคุณ The Death ขอไพ่ขยายเพิ่มอีกหนึ่งใบเนาะไพ่ตัวคุณนะ ขอไพ่ขยายเพิ่มอีกหนึ่งใบ King of Swords โอเคของเขาเป็น Wheel of Fortune ขอไพ่ขยายเพิ่มให้เขาอีกหนึ่งใบเขาเป็น The Fool The Wheel of Fortune The Fool เอาเท่ากันก็ได้เนาะเอาขยายเพิ่มให้เท่ากันอ่ะ อีกหนึ่งใบอ่ะเอาได้ไพ่ The Death เหมือนกันเลยพวกคุณเนี่ยไม่ธรรมดาเลยสองคน พวกคุณเนี่ย hardcore พอกันเลยเนาะเอาเดี๋ยวมาดูหน่อยว่าขอดูสถานการณ์ของเขาหน่อยว่าเขาเป็นยังไง เขาถึงอยากมาพูดคำนี้กับคุณเนาะเขาถึงอยากมาบอกคำว่าโคตรรักเอ็งเลยว่ะขอไพ่ของเขานะ ไพ่ของเขา ขอไพ่5ใบเนาะสถานการณ์ของเขา 1 2 3 4 ขอไพ่อีกหนึ่งใบ ใบสุดท้าย ห้า ขอเก็บไพ่ก่อนเนาะ เพราะว่า ไม่มีพื้นที่แล้ว ขอดูไพ่ของคุณหน่อยว่า แล้วคุณไปช่วยเหลืออะไรเขา เขาถึงอยากมาพูดคำนี้กับคุณเนาะ คุณไปทำอะไรให้เขา เขาถึงอยากมาพูดคำนี้กับคุณ ขอไพ่5ใบ หนึ่ง ไพ่10ถ้วยเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอไพ่อีกหนึ่งใบ ห้า ขอไพ่ขยายไพ่ Four of Swords หน่อยค่ะ ขอไพ่ขยายไพ่ Two of Wheel มาดูว่า ตัวเขานี่ เป็นใครเนาะ ตัวเขาเป็น Wheel of Fortune The Fool แล้วก็ เป็น The Death เนาะ ตัวเขานี่คนที่อยากจะมาบอกคุณว่าโคตรรักเอ็งเลยว่ะ คนคนนี้เป็นคนจริง เป็นคนจริงพอๆกับคุณนั่นแหละนะ นะ เพราะว่าเขาเป็น The Death เหมือนคุณนี่ คนที่เป็น The Death นี่เป็นคนจริงนะ เป็นคนจริงจังกับชีวิต ค่อนข้างจะซีเรียสกับชีวิตนะ รักใครรักจริง ทำอะไรทำจริงนะThe Death นี่ แต่ว่าในความเป็นคนจริงนั้นก็มีความเป็น The Fool The Fool ในที่นี้ถ้าดูไพ่3ใบที่ขยายออกมาจาก Wheel of Fortune The Fool ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าคนโง่แบบตรงๆนะ แต่อาจจะชอบทำตัวเหมือนแกล้งโง่นะ หรือว่าอาจจะชอบทำตัวติงต้อง ชอบทำตัวแบบบ้าๆบอๆบางครั้งนะ คนเนี้ย หรือว่า The Fool อาจจะชอบเดินทางท่องเที่ยวเนาะ คนคนนี้ แต่ว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่แบบว่า Wheel of Fortune เป็นคนที่มีโชคลาภเข้ามาเสมอนะ โชคลาภเข้ามาเพราะว่าความรู้ความสามารถของเขานี่แหละ เพราะว่าThe Death นี่คือคนที่ทำอะไรทำจริงอ่ะ ถ้าเขาได้ศึกษาอะไรเขาจะศึกษาแบบลงลึก แบบถึงแก่นแท้ของเรื่องนั้นเลยอ่ะ ถ้าเขาทำงานอะไรหรือว่าเขาทำอะไร ในชีวิตน่ะ เขาจะแบบว่าเอาจริงเอาจังอ่ะ กับชีวิตนะ คนคนนี้เป็นประมาณนี้เนาะ ตัวคุณล่ะเป็นคนยังไง ตัวคุณเป็นคนที่ ไพ่ของคุณคือ The Devil King ขยายออกมาเป็น The Death แล้วก็ King of Swords คุณก็เป็นคนจริงพอๆกันเนาะ คุณเนี่ย The Devil นี่เป็นคนที่มีไฟในการทำงานนะ เนี่ยเห็นไหมไฟในลุกพึบอย่างเงี้ย มีไฟในการทำงาน The Death เป็นคนที่เห็นไหม คุณกำลัง บางคน มีการตื่นรู้นะ มีการจะจบจากบางสิ่งบางอย่าง กำลังจะจบจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ตอบโจทย์ในชีวิตนะ ที่มันรู้สึกเหน็บหนาวที่มันรู้สึกไม่ได้รับความอบอุ่นไม่ได้รับสิ่งที่มันตอบโจทย์นะ มันจะจบไปในสิ่งนั้นนะตอนนี้สภาวะของคุณตัวคุณ แล้วคุณจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ที่เป็นเนี่ย เหมือนใบไม้ต้นไม้ที่ผลิใบออกมาใหม่อย่างเงี้ยคุณกำลังจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ซึ่งคุณพินิจพิเคราะห์พิจารณาดีแล้วว่าสิ่งเนี้ย คุณเหมาะที่จะทำสิ่งเนี้ยอะไรประมาณนี้เพราะว่าคุณเป็นระดับคิงไงนะระดับคิงนี่เห็นไหม คุณมีการตื่นรู้ในบางสิ่งบางอย่างนี่แหละนะแล้วคุณอาจจะมีไฟ ในสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ย มีไฟอย่างมากอ่ะThe Devil เนี่ยจริงจังมากอ่ะจริงจังแบบคุณจ้องเลยว่าคุณจะทำสิ่งนี้ให้มันสำเร็จเนี่ยไฟในการ น่าจะเป็นในการทำงานนี้ในการทำสิ่งที่คุณ ได้คิดไว้นั่นแหละ คุณจะลงมือทำเนี่ยให้มันเกิดการเติบโตขึ้นอย่างเงี้ย นี่คือตัวคุณเนาะ แล้วยังไงต่อ แล้วสถานการณ์ของคุณกับเขาสถานการณ์ของเขาเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคน Knight of Cups เป็นคนที่แบบว่า ใจดีอ่ะไปที่ไหนอะไรยังไงอ่ะตัวเขาก็จะแบบว่า ส่งความรัก ส่งแบบ สิ่งดีๆให้กับคนอื่นเสมอแต่ว่าช่วงนี้ตัวเขาอ่ะจะแบบว่า มีเรื่องงานที่แบบว่าค่อนข้างที่จะวุ่นวายในเรื่องของกิจการงานงานเยอะพูดง่ายๆ คนคนนี้เป็นคนใจดีนะเป็นคนที่มีความแบบว่า มีความเพียบพร้อมบางคน รูปร่างหน้าตาดีด้วยบางคนเก่งในเรื่องของเก่งภาษาThe World นี่หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งระดับที่ว่าไปได้ไกลถึงทั่วโลก ไปได้ไกลถึงต่างประเทศหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะเนี่ยคนนี้ งานยุ่งมากเลยช่วงนี้งานเยอะงานยุ่ง เนี่ยเขากำลัง จะ Eight of Wands เขากำลัง มีโปรเจกต์งานใหม่ๆ หรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี้ยเขารู้สึกแบบว่ามันเป็นอะไรที่ ท้าทายความรู้ความสามารถของเขามากๆเลยนะแล้วงานนี้มันเหมือนแบบเสกปิ้งออกมาจากแบบ เหมือนเป็นพลังวิเศษ ที่เสกงานนี้มาให้กับเขาเลยอะเหมือนแบบ ลอยมาแบบที่ว่า มาแบบ อย่างมหัศจรรย์อย่างเงี้ยงานเนี้ย จู่ๆเขา ก็ได้งานนี้มาหรือว่ายังไงเป็นหรือว่าเป็นงานที่เขาคิดเองได้หรือว่าทำเองยังไงก็ตามคนคนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งอะ Eight of Wands กำลังจะมีการเริ่มต้นงานใหม่หรือว่าทำสิ่งใหม่ๆหรือว่าเขาได้สิ่งใหม่ที่เขารู้สึกว่าเอ้ยความรู้สึกนี้มันเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์มากๆเลยอะนี่ แต่ว่างานของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ได้มาแล้วเขาจะแบบว่า ง่ายๆอะไรนะเขาจะต้องนี่ Eight of Pentacles เขาจะต้องแบบ เหมือนการปรุงอาหารน่ะเขาจะต้องทำอะไรที่แบบว่าใช้ความรู้ความสามารถของเขาในการทำกิจการงานนี้ให้กิจการงานนี้มันดีอ่ะเหมือนการปรุงอาหารให้มันอร่อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่า ใช่ไหมใส่ปรุงอะไรเข้าไปแต่ละคนมันจะปรุง อาหารออกมารสชาติไม่เหมือนกันหรอกนะฝีมือของแต่ละคนน่ะเหมือนการทำงานน่ะเขาก็จะต้องใช้ฝีมือในการทำงานของเขาอ่ะคนคนนี้เนาะ สถานการณ์ของเขาเป็นประมาณนี้นะคนที่เขาแบบ คนที่เขา อยากจะบอกคุณว่าโคตรรักเอ็งเลยว่ะคนคนนี้ แล้วคุณเป็นใครอ่ะตัวคุณนะ ไปช่วยเหลือไปทำอะไรให้เขาเขาถึงอยากมาพูดคำนี้กับคุณตัวคุณเป็น Ten of Cups คุณเป็นคนที่ ใครอยู่กับคุณแล้วก็มีความสุขอ่ะคุณไปสร้างความสุขความสบายใจความอบอุ่นให้กับเขาอ่ะTen of Cups นี่เหมือนคนในครอบครัว เนี่ย ไปช่วยเหลือ support เขาอ่ะตัวคุณนะ ไม่ว่าจะ support เรื่องอะไรก็ตามอ่ะเป็นเรื่องความรู้สึกเรื่องอะไร ส่วนใหญ่น่าจะเป็นความรู้สึกนี่แหละ Ten of Cups มันคือความรู้สึกที่แบบว่าเติมเต็มอ่ะเติมเต็มแบบอบอุ่นเหมือนคนในครอบครัวเลยอ่ะ หรือว่าพวกคุณอาจจะเป็นคนในครอบครัวกันจริงๆก็ได้เนาะ เป็นคนรักเป็นคนในครอบครัวเป็นประมาณนี้แหละหรือว่าสิ่งที่คุณทำให้เขาอ่ะมันอบอุ่นมากๆมันเป็นแบบทำให้เขารู้สึกดีมากๆเลยอ่ะเหมือนการได้รับความรักความอบอุ่นจากคนในครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วคุณเป็นคนที่แบบ เนี่ยเมื่อเขา Two of View Two of View ขยายออกมาเป็น The Chariot ตัวคุณนี่ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรนี่ คุณก็จะพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือไปถึงเลยอะไปถึงที่เลยอะบางคนนะ ถ้ามีปัญหาเรื่องเงิน คุณก็แบบ support เขาเรื่องเงิน หรือว่าถ้าเขามีปัญหาเรื่องความรู้สึก คุณก็พร้อมที่จะ เข้าไปช่วยเหลือที่จะแบบว่าไปแบ่งเบาภาระไปแบ่งปันความรู้สึกให้เขารู้สึกดีขึ้นน่ะ ไปช่วยเหลือ ยังไง The Chariot เนี่ยก็คือการเข้าไปช่วยเหลือ เข้าไปหาเข้าไป ใส่ใจเข้าไปห่วงใยหรือบางคนถ้าเป็นเรื่องเงินก็เข้าไป support เรื่องเงินด้วยนะบางคน คน support ความรู้สึก แล้วก็นี่การเข้าไป support ของคุณเนี่ยเป็นการพูดคุยการสื่อสารการเจรจา The Moon คือ sense ที่คุณมี คุณจะ support ความรู้สึกเขาได้ เพราะคุณจะมี sense แบบอย่างรู้ความรู้สึกของเขาได้อย่างลึกซึ้งอะ่ะ เพราะว่าไพ่ใบถัดมาของคุณก็คือ Queen of Cup นะคะ Queen of Cup ก็คือคนที่จิตใจดี เป็นคนใจดีอ่ะ เป็นคนที่แบบว่าเข้าใจเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นอย่างลึกซึ้งอ่ะ The Moon เนี่ยเป็น sense เนี่ยที่คุณจะสามารถพูดคุยหรือว่าทำอะไรให้เขารู้สึกดีขึ้นอ่ะ เป็น sense ของคุณเลยนะ คุณจะไป support ความรู้สึกเขาอะ support ในเรื่องต่างๆ ที่คุณสามารถ support ได้นั่นแหละ มันทำให้ โดยเฉพาะการพูดคุยการสื่อสารการเจรจาของคุณนี่แหละนี่ Four of Swords เนี่ยเห็นไหม จากที่เขาแบบเหมือนคนที่หลับไหลเป็นคนที่แบบว่าเหมือนคนป่วยอะป่วยใจหรือว่าป่วยทางร่างกายก็ตามอะเขาจะรู้สึกดีขึ้นมาเลยอะ เขา ตัวคุณเนี่ยไปกลายเป็นคำพูดคำจาของคุณเนี่ยความเป็น The Emperor ของคุณน่ะไปทำให้เขารู้สึกดีขึ้นแบบที่ว่า เขาจะรู้สึกมั่นคงทางอารมณ์ขึ้นน่ะความมั่นคงทางอารมณ์ของคุณความ เป็นคนแบบ ระดับ The Emperor เป็นคนที่แบบว่าสามารถช่วยเหลือ support เขาได้อะ ในหลักๆน่าจะเป็นความรู้สึกของเขานี่แหละบางคน ความรู้สึกเนี่ยเข้าไปพูดคุยสื่อสารเจรจาหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ย Queen of Cup เป็นการสื่อสารการเจรจาจาก sense ของคุณนี่แหละไป support ความรู้สึก บางคนก็การเงินด้วย บางคนก็เป็นความรู้สึกที่คุณจะทำให้เขารู้สึกมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นจากความที่คุณมีความเป็นผู้นำของคุณนะคุณจะเข้าไป ช่วยเหลือให้เขารู้สึกดีขึ้นอย่างเงี้ย ดังนั้นเขาก็เลยอยากจะมาบอกคุณว่า โคตรรักเอ็งเลยว่ะ โอเคสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปแรนดอมนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ